ถ้าผมเป็นคนสั่งเลยนะให้คนเรียก
ลองไหมคะลองไหมคะ
เดี๋ยวผมไปยืนตรงนั้นนะเดี๋ยวผมเรียกนะให้ผมเรียกนะ เรียกว่าไงเฮ้ย
เรียกชื่อเขาเลยค่ะ
เรียกชื่อเรียก
ทรัพย์
ขุมทรัพย์ชิด ทรัพย์เอ้ยชิด ไม่มา
เขาคงคิดน่ะไอ้ตัวนี้พันเดียวกูแน่เลย
มาเลย
เขาจะรู้ว่าใครเป็นนายเขา
นั่ง
โอ้โห
โอ้โห
ตัวนี้ถ้าอยู่โรงลาบไม่ถึง2 อาทิตย์หรอก
ไปเล่นหนังเหรอ
กินหมดแล้ว
ที่บ้านเลี้ยงไว้3 ตัว
หมาเหรอ
ครับหมาครับ3 ตัว
อ้าว
แล้วเขาตอบแล้วจริงๆเขาอ้าวทำไม
ไม่มีอะไร
ที่อยากรู้ถามไงเพราะว่าอย่างเราเนี่ยเลี้ยงแบบบ้านๆเรา
พันอะไรพันอะไร
มีบีเกิลแล้วก็ปอมปอม
ไม่ตอบว่า1,700บ้าง1,800บ้าง1,900อะไรวะ2 ทีแล้วนุ้ยไม่รู้เรื่องกันเลยเว้ย
คนละคณะ
คนละคณะ
นั่งยืดพบ ดี
โอ้ยโถ
ยตายแล้ว
โอ้ยถูกตาย
ผมก็จะเดินไม่ไหวอยู่แล้ว
ลุก ดีมากมาลุกเดินตรงมาลุกเดินมาไปเดินมาลุกเดินมาลุกเดินดีครับดีมากลุกเดินตรงมาดีมากขวาหน่อยขวาหน่อยขวาหน่อยดีมากก็
เอ้าดูโชว์ของเรามันเฮ้ย เอ้าเดินทำไมโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ขาหน้าเดินแล้วครับ เอาไม่พอใจไม่พอใจ ไม่พอใจ นี่ก็ไม่พอใจ โอ้ยไม่ของเขาก่อนก่อนมาแล้ว กาวกันถึงตายเลยเหรอ
แปลกนะพวกเนี้ยหมาไม่ชอบ ไม่เอา
งับหัวได้งับแล้วเนี่ย
ไม่ปล่อยเลยอ่ะ
นั่นนะ
โอ้ยนั่นน้องแท้ๆยืนมองตาปิ๊บ
ไม่ได้ไม่ได้ของของใครใครก็หวงใครก็ห่วงอย่าไปยุ่ง โอ้นี่เป็นที่ทำการแสดงด้วยเอาละจบการแสดงมาแล้วโอ้โหโชว์หลากหลายเลยโชว์กัดนงยังโชว์เลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนโชว์พี่ เมื่อกี้นี่อันนี้เขาเรียกว่าโชว์เหรอ
โชว์เหรอเอาจริงเลยเหรอ
โอ้นี่เขาเรียกว่านี่หัวซุกหัวซุน
โอ้ย โอ้โห แม่ไม่ใช่ง่ายๆเลยเพราะว่าวิธีการที่จะต้องโดดแล้วก็ส่งสัญญาณด้วย นะฮะแล้วเขาก็ต้องโดดที่สำคัญก็คือต่อเนื่องด้วย
10 ทีโถ
ทำไมฮะ
ผมเลี้ยงมากับมือครับผม
เอาแล้ว
พี่กุลใช่ไหม
พี่กุลครับ
พี่เลน
สี่ขาสี่ขา
พี่เรนจะกระโดดนะครับ
คอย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 
คอย
อย่าแพ้หมานี่ไม่เอา เอางี้
มึงจะให้กูชนะหมา
20เลยโชว์
5 พอ
10 10
10 10 10 10 10 10
เอาเท่าที่ได้เท่ง
เฮ้ย
ผมเนี่ยตื่นคนว่าตื่นคน
ตื่นคนตื่นคนตื่นคน
โอเค
ไป นี่โดดโดดโดด
โดดโดดโดด
เขามองเรื่องของ
หรือว่าทำได้นะครับอย่าลืมนะครับว่าใครมีคลิปดี
ใจเด็ดมาก
พอกลัวแล้ว
ดมใหญ่ไม่ชอบโดม
หาไม่เจอหาไม่เจอหาไม่เจอ โอ้ มีคลิปดี